สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH ครับ วันนี้มีโปรโมชั่นจากทาง Lazada เป็นแคมเปญใหญ่เลยครับ 10 ปีวันเกิด Lazada ก่อนอื่นผมแจ้งคุณผู้ชมก่อนครับ ดูที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วกดลิงก์ตามพิกัดที่แจ้งไว้เข้ามาที่หน้านี้พร้อมกันครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าปฏิทินแคมเปญครับ เรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง คุณผู้ชมจะเห็นนี่เลยครับ เขาบอกว่าช็อปสนุกสุขเต็ม 10 เซลล์ใหญ่วันเกิด 10 ปี 27 มีนาคม ถึง 5 เมษายน 65 ปฏิทินแคมเปญและคู่มือช็อปคุ้ม ลดแรงสูงสุด 6 ต่อครับ ส่งฟรีทั่วไทย แล้วก็ยังมี Lazada โบนัสครับ ลด 40 บาท ทุกๆ 500 บาทครับ ยิ่งอยู่นานยิ่งรักกัน 10 ปี Lazada ช็อปคุ้มได้มากกว่า โบนัสและคูปองจะขึ้นเป็นส่วนลดโดยอัตโนมัติในหน้าชำระเงิน คูปองจะถูกเลือกจากคูปองที่คุ้มที่สุดที่คุณเก็บไว้ ที่สำคัญโบนัสและคูปองที่เก็บไว้แล้ว ใช้ได้แน่นอนครับ รู้อย่างนี้เช็คดีลเด็ดเพิ่มลงรถเข็นเลย ในส่วนของปฏิทินแคมเปญครับคุณผู้ชม เริ่มกันในวันที่ 23 มีนาคมครับ เป็นวัน presale จองก่อนคุ้มกว่า ดีลพิเศษกว่าวันแคมเปญ จองดีลได้ 23 ถึง 26 มีนาคมเท่านั้น คุณผู้ชมกดเตือนฉันไว้นะครับ วันที่ 24 มีนาคมครับ เป็นวันเก็บโบนัส สะสมได้สูงสุด 4,000 บาท Lazada โบนัส ลด 40 บาท ทุก 500 บาท ใช้โบนัส 27 มีนาคม ถึง 5 เมษายนเท่านั้น กดเตือนฉันไว้ครับ วันที่ 25 มีนาคม Crazy Flash Sale ดิวขายขาดทุน เช็คราคา ลดสูงสุด 13 รอบ พร้อมช็อป 27 มีนาคม ถึง 5 เมษายนนี้ กดเตือนฉันไว้ครับ วันที่ 26 มีนาคม วันส่องดิว แบรนด์ดังราคาดีที่สุด Crazy Brand Mega Offer ถูกสุด 27 มีนาคม เที่ยงคืนถึงตี 2 เพิ่มลงรถเข็น พร้อมช็อปสุดคุ้ม กดเตือนฉันไว้ครับ และวันที่ 27 มีนาคม ถึง 5 เมษายน ช็อปสนุกสุขเต็ม 10 เซลล์ใหญ่วันเกิด 10 ปี ลดแรง ลดสูงสุด 6 ต่อ กดเตือนฉันไว้ครับ ไปต่อกันที่คู่มือช็อปคุ้มครับ ส่วนลดท็อปปิ้ง ลดแรง ลดสูงสุด 6 ต่อ มีอะไรบ้างมาดูกันครับ 1. ดิวลดสูงสุด 90% 2. Lazada โบนัส ลด 40 บาท ทุก 500 บาท 3. คูปอง Lazada ลดสูงสุด 1,000 บาท 4. คูปองส่งฟรีทั่วไทย ลดสูงสุด 40 บาท 5. คูปองร้านค้า 1,010 บาท และ 6. โค้ดส่วนลดจากพาร์ทเนอร์ ลดสูงสุด 1,010 บาทครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด เฉพาะโค้ดที่ร่วมรายการเท่านั้น ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมครับ Lazada โบนัสยิ่งเก็บยิ่งช็อปยิ่งลด ลด 40 บาททุก 500 บาท ลดได้สูงสุด 4,000 บาทครับ รอบแรกเก็บวันที่ 23 ถึง 29 มีนาคม ใช้ได้วันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมครับ รอบ 2 เก็บและใช้ได้วันที่ 30 มีนาคม ถึง 5 เมษายนครับ เฉพาะแอปเท่านั้นนะฮะ คุณผู้ชมเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็กดตรงที่คำว่าดูเพิ่มเติม ต่อไปก็จะเป็นโค้ดส่วนลดจาก partner ครับ จดเลยพร้อมช็อปนะฮะ คุณผู้ชมต้องกดเข้าไปตรงคำว่าคลิกเลยนะครับ ก็จะเข้าไปก็จะมีโค้ดส่วนลดนะครับจาก partner ให้คุณผู้ชมนั้นจดเก็บไว้ครับ ต่อไปก็จะเป็นน้องใหม่ cashback คุ้มได้อีก รับเครดิตเงินคืน 10% ได้ทุกวันครับ คุณผู้ชมถ้าสนใจรายละเอียดก็สามารถเข้าไปดูได้ที่คำว่าคลิกเลยนะครับ คุณผู้ชมคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ มาถึงส่องเวลาเก็บคูปองกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมเตรียมเก็บคูปองกันนะครับ ก็ทาง Lazada เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาให้คุณผู้ชมนั้นเข้ามากดเก็บคูปองส่วนลดกันครับ ในวันที่ 23 ถึง 24 มีนาคมครับ เวลา 10 นาฬิกา มีคูปองลดเพิ่ม 15% ครับ เก็บแล้วใช้ได้วันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมครับ วันที่ 25 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกา มีคูปองส่วนลด LazMall ส่วนลด 15% นะครับ เก็บแล้วใช้ได้วันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมครับ วันที่ 26 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกา มีคูปองลดเพิ่ม 25% ครับ เก็บแล้วใช้ได้วันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมครับ และในวันที่ 27 ถึง 29 มีนาคมครับ เวลา 0 นาฬิกา มีคูปองลดสูงสุด 1,000 บาทครับ เก็บแล้วใช้ได้วันที่ 27 มีนาคม ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ครับ คุณผู้ชมสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามพิกัดลิงก์ที่ให้ไว้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอให้มีความสุขกับการช้อปปิ้งออนไลน์ 10 ปี Lazada ที่จะถึงนี้ครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารโปรโมชั่นใหม่ๆก่อนใคร คุณผู้ชมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องเราไว้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ